สวัสดีครับ เรามาพบกันกับหน่วยการเรียนรู้ที่สองเรื่องของพระธรรมนะฮะซึ่งที่เราจะคุยกันในวันนี้ก็เกี่ยวข้องกับพระรัตนตรัยนั่นเองครับ ในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนี้แบ่งเป็นสี่เรื่องครับเรื่องที่หนึ่งก็คือพระรัตนตรัยเรื่องที่สองก็คือหลักธรรมนะฮะทางพุทธศาสนาเรื่องที่สามคือพระไตรปิฎกเรื่องที่สี่ก็คือพุทธศาสนาสุภาษิตซึ่งทั้งสี่เรื่องนี้นักเรียนจะได้เรียนกันนะฮะในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนี้เอง ซึ่งหัวข้อที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือเรื่องของพระรัตนตรัยนะครับซึ่งพระรัตนตรัยนี้มีอีกชื่อหนึ่งที่คนไทยรู้จักกันมานานเลยก็คือแก้วสามประการนะฮะแก้วสามประการนี้ประกอบไปด้วยพระพุทธนะครับประกอบไปด้วยพระธรรมนะครับแล้วก็ประกอบไปด้วยพระภิกษุสงฆ์นะครับดังนั้นพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์สามประการนี้จึงเรียกว่าแก้วสามประการนะครับ ในความหมายของพระรัตนตรัยนั้นนะฮะโดยส่วนพระพุทธนี้ก็หมายถึงองค์พุทธะหรือองค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะฮะซึ่งพุทธะนี่ก็คือผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองนะครับแล้วก็มีการก่อตั้งศาสนาพร้อมด้วยปัญญาธิคุณและก็พระวิสุทธิคุณและพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงสร้างศาสนานี้ขึ้นมาแล้วก็ต้องการจะให้ทุกคนนะที่นับถือศาสนาพุทธนี้หลุดพ้นนะฮะจากการเวียนว่ายตายเกิดนะครับแบบนี้นะครับส่วนพระธรรมก็คือคำสั่งสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะฮะซึ่งคำสั่งสอนนั้นเป็นสภาพความจริงที่พระพุทธองค์ตรัสรู้ขึ้นแล้วก็ค้นพบนะฮะแล้วก็นำมาสอนให้กับบุคคลอื่นได้รู้แล้วก็ปฏิบัติตามส่วนพระสงฆ์ก็คือเหล่าสาวกนะครับของพระองค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะเป็นผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามคำสอนซึ่งปฏิบัตินะฮะแล้วก็ดูแลนะฮะกิจของสงฆ์โดย น้อมนำคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะฮะมาเผยแผ่แก่ชาวพุทธซึ่งจะได้เป็นอีกหนึ่งคนที่จะหลุดพ้นด้วยนะฮะซึ่งเข้าถึงพระนิพพานซึ่งพระรัตนตรัยนี้นะที่ครูบอกว่าเป็นแก้วสามประการก็คือสิ่งที่ชาวพุทธนะฮะเคารพสูงสุดนั่นเองครับ ดังนั้นก่อนอื่นที่เราจะมาเรียนกันนะฮะนักเรียนต้องเข้าใจในหัวข้อแรกก็คือความหมายและองค์ประกอบของพระรัตนตรัยนะฮะการศึกษาเรื่องราวของพระรัตนตรัยนะฮะทำให้ทุกคนมีความรู้และความเข้าใจมากขึ้นนะครับทำให้เกิดความศรัทธาและเลื่อมใสในพระรัตนตรัยมากยิ่งขึ้นและก็สามารถนำความรู้นะฮะที่เกิดจากการเรียนรู้เรื่องของพระรัตนตรัยนั้นไปปฏิบัติให้เกิดผลดีแก่ตัวและก็ครอบครัวของนักเรียนได้เองนะครับ เด็กๆครับในเรื่องของพระรัตนตรัยในส่วนของความหมายของธรรมะนะครับ ความหมายของธรรมะนี้ก็คือคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะฮะซึ่งมีสองหลักนะด้วยกันก็คือหลักที่หนึ่งก็คือหลักของความจริงนะครับหลักที่สองคือหลักของความประพฤติอ่ะเอาทีละหัวข้อก่อนหลักของความจริงเนี่ยนะครับก็คือคำสอนที่เกี่ยวข้องกับสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นธรรมชาตินะครับเป็นอยู่จริงนะฮะมีอยู่จริงเป็นธรรมดาของโลกนะครับอันนี้ครูอยากให้หนูเข้าใจอย่างนี้นะครับว่าไม่ว่าจะมีพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นหรือไม่อุบัติขึ้นก็ตามนะครับหลักทั้งหมดเนี้ยมันเป็นอยู่จริงมีอยู่จริงหลักทั้งหมดนี้ที่เรียกว่ากฎธรรมชาติทางศาสนาเรียกว่าสัจธรรมนะครับในส่วนของสัจธรรมเนี้ยไม่ว่าจะเป็นหลักธรรมที่นักเรียนเคยได้ยินมาแล้วเช่นเรื่องของหลักของกรรมนะฮะหลักของกรรม หลักที่สองก็คือหลักของเอ่อไตรลักษณ์ นะครับ ไตรลักษณ์ไตรแปลว่าสามนะครับลักษณ์ก็คือลักษณะนะครับมีทั้งหมดสามประการนี่หลักไตรลักษณ์นะฮะเขาพูดอยู่สามเรื่องด้วยกัน นะฮะเรื่องที่หนึ่งที่ชื่อว่า อนิจจังนะครับ อนิจจังหรือบางทีอาจจะเรียกว่าอนิจจตาก็ได้ นะครับอันที่สองคือ ทุกขังหรือทุกขตา นะครับและอันที่สามนี้ก็คือ อนัตตาหรืออ นัตตตานะครับแต่ละคำแปลว่ายังไงบ้างอนิจจังนี่แปลว่าความไม่เที่ยงนะครับ ความไม่เที่ยงทุกขังหรือทุกขตาก็คือความ สภาวะทนยากนะฮะสภาวะทนยากหรือความไม่สบายกายไม่สบายใจและอันที่สามก็คืออนัตตานะครับ อนัตตานี่ก็คือความไม่มีตัวตนนะฮะไม่มีอยู่ไม่ไม่มีอยู่วันหนึ่งก็ต้องสูญสลายไปนะครับหรือสิ่งที่ไม่สามารถคงทนถาวรได้อันนี้คือหลักของความจริงนะครับพูดง่ายๆคือ นักเรียนเนี่ยนะฮะต้องเข้าใจเรื่องหลักของกรรมหลักของไตรลักษณ์ซึ่งเป็นหลักของความจริงอีกหลักหนึ่งก็คือหลักของปฏิจจสมุปบาทนะครับ สามหลักนี้ก็คือหลักของความจริงนะครับส่วนหลักของความประพฤติก็คือคำสอนของพระพุทธเจ้านะฮะในส่วนที่เกี่ยวข้องการนำความรู้หรือการนำสัจธรรมคำนี้นะครับไปใช้ นะนำไปใช้นั่นเองนะครับซึ่งไปใช้ให้เกิดประโยชน์เกี่ยวข้องการปฏิบัติตัวเราในการดำเนินชีวิตของเรานะครับหลักนี้นะฮะ ที่เรียกว่าหลักความประพฤตินี้นะฮะนักเรียนต้องเข้าใจหนึ่งคำก็คือหลักของคำว่าจริยธรรม นะครับจริยธรรมจริยะหรือจริยาแปลว่าการกระทำนะครับก็มีอยู่หลายหลักธรรมด้วยกันนะครับไม่ว่าหลักที่ชื่อว่าเบญจศีลนะฮะหลักธรรมที่ชื่อว่าเบญจศีล เบญจศีลนักเรียนก็น่าจะเคยได้ยินนะครับก็คือศีลห้านั่นเองนะครับหรือเบญจธรรม นะครับหรือเบญจธรรม นะครับ หรืออิทธิบาทสี่ นะครับ อิทธิบาทสี่ก็คือการประพฤติประพฤตินะครับอิทธิบาทสี่ประกอบไปด้วยฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา ฉันทะคือความพอใจ วิริยะไซคือความขยัน จิตตะคือความมุ่งมั่นนะฮะวิมังสานั้นใคร่ควรไต่ตองดังนั้นตัวอิทธิบาทสี่ก็คือเกี่ยวข้องกับการกระทำนะฮะเกี่ยวข้องกับการกระทำหรือการประพฤตินะครับอีกหนึ่งหลักธรรมก็คือกุศลกรรมนะครับ กุศล กรรม นะครับ บท ขอโทษทีนะครับกุศลกรรมบทสิบนะครับอันนี้เกี่ยวข้องกับหลักของความประพฤตินั่นเองดังนั้นครูอยากให้นักเรียนเข้าใจในหัวข้อนี้ว่าในส่วนของรัตนตรัยหรือหลักของธรรมะนะฮะในความหมายของธรรมเนี่ยจะมีอยู่สองหลักด้วยกันก็คือหลักของความจริงกับหลักของความประพฤติหลักของความจริงก็คือมันเกิดขึ้นจริงมีอยู่จริงนะครับเป็นกฎธรรมชาติที่เรียกว่าสัจธรรมนะครับส่วนหลักของความประพฤติก็คือเอาเรื่องของหลักสัจธรรมนั่นแหละมาประพฤติปฏิบัตินะฮะประกอบไปด้วยเบญจศีลเบญจธรรมอิทธิบาทสี่รวมทั้งกุศลกรรมบทสิบด้วยนั่นเองนะครับ ต่อมาในความหมายของคุณค่านะฮะของธรรมะนะครับคุณค่าของธรรมะนักเรียนลองดูคำแปลหนึ่งคำนะครับในส่วนของพระรัตนตรัยที่เราเคยสวดกันนั่นคือบทที่ชื่อว่าสวากขาโตภควตาธัมโม สันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหินะครับในคำนี้แปลเป็นบาลีนะฮะเป็นบาลีนะที่มีการแปลซึ่งพูดถึงคุณค่าของหลักธรรมนะครับอ่ะดูคำแรกสวากขาโตภควตาธัมโม แปลว่าเป็นธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้วในคำนี้หมายถึงอะไรหมายถึงว่าในหลักคำสอนของพระพุทธองค์ทุกคำนะที่พระองค์ตรัสไว้เป็นสิ่งที่ดีแล้วนะครับเป็นสิ่งที่ทำให้เราพ้นทุกข์แล้วก็เป็นความทุกข์ที่พูดถึงมีการมีอยู่จริงนะฮะพูดถึงสาเหตุที่ทำให้เราเป็นทุกข์นะครับแล้วก็พูดถึง ทางที่ทำให้ไปถึงความเสื่อมอันนี้คือ บทแรกนะครับก็คือสวากขาโตภควตาธัมโม ส่วนอีกประโยคนึงก็คือสันทิฏฐิโกคำนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ผู้ปฏิบัตินะฮะจะพึงเห็นได้ด้วยตนเองคำนี้หมายถึงอะไรครับคนเราจะพ้นจากความทุกข์ได้ก็เพราะว่าความเพียรนะครับแล้วก็ใช้ความเพียรพยายามนั้นในการศึกษาเล่าเรียนว่าตนเนี่ยนะครับจะประสบความสำเร็จก็ได้เพราะความเพียรนั่นเองนะฮะสันทิฏฐิโกนะ อีกประโยคหนึ่งก็คืออากาลิโกนะฮะอากาลิโกคือไม่ขึ้นอยู่กับกาลเวลาหมายความว่าไม่ว่าเวลาจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างใดนะฮะพระพุทธองค์ก็กล่าวว่าการจะเป็นคนดื่มเหล้าดื่มสุราการพนันเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงก็ถือว่าเป็นหนทางแห่งความเสื่อมนะครับไม่ว่าจะยุคใดสมัยใดถ้าใครยังปฏิบัติเช่นนี้นะครับก็ยังเข้าสู่ความเสื่อมเหมือนเดิมนะครับ อีกบทหนึ่งก็คือเอหิปัสสิโกคำนี้ก็คือควรเรียกคนให้มาดู คำว่าควรเรียกคนให้มาดูก็หมายถึงคำสอนของพระพุทธองค์นะครับ สั่งสอนไว้พร้อมที่จะให้ใครก็แล้วแต่เนี่ยได้ศึกษาแล้วก็นำไปปฏิบัตินะครับพิจารณาตรวจสอบทดลองแล้วก็ลองปฏิบัติดูว่าเป็นไปตามที่พระพุทธองค์สอนไว้หรือไม่นะครับก็คือเอหิปัสสิโกนั่นเอง อีกบทหนึ่งก็คือโอปนยิโกคำนี้ก็คือควรน้อมนำมาประพฤติปฏิบัติคำว่าควรน้อมนำมาประพฤติปฏิบัติก็หมายถึงการมานำหลักธรรมมาปฏิบัตินะฮะแล้วก็เรียนรู้นะครับแล้วก็จะทำให้เกิดประโยชน์ของตัวเราเองหากแม้ว่าไม่ได้นำมาเรียนรู้ไม่ได้นำมาปฏิบัติก็จะไม่เข้าใจนะฮะเหมือนกับบอกว่าแกงเขียวหวานเนี่ยรสชาตินะฮะจะหวานนำเค็มตามแต่ถ้าใครไม่เคยปฏิบัติไม่เคยชิมก็จะนึกภาพไม่ออกนะครับ และคำอีกหนึ่งคำนะครับอีกประโยคนึงก็คือปัจจตังเวทิตโพวินยูหิคำนี้ก็คือวินวินยูชน จะพึงรู้ได้เฉพาะตนก็คือหลักธรรมของพระพุทธองค์เนี่ยที่พูดถึงเนี่ยก็คือ จะเกิดประโยชน์ก็ต่อเมื่อได้นำมาปฏิบัตินะครับเราจะเข้าใจด้วยการปฏิบัติด้วยตัวเราเองหากแม้ว่าพูดหรือฟังจากคำคนอื่นมาโดยที่เราไม่ลองปฏิบัติเนี่ยก็จะไม่เข้าใจในหลักธรรมส่วนนี้โดยถ่องแท้นั่นเองครับ ในธรรมะหกประการนะที่เราได้เพิ่งพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ นั่นก็คือตั้งแต่สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิที่เราได้แปลไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องเป็นธรรมที่พระเจ้าตรัสไว้นะดีแล้วเอ่อเป็นสิ่งที่ผู้ปฏิบัติพึงได้ปฏิบัติด้วยตัวเองนะครับ หลักธรรมนี้ไม่ขึ้นอยู่กับกาลเวลา แล้วหลักธรรมนี้ควรจะเรียกคนให้มาปฏิบัติหรือเรียกให้คนมาดูนะครับแล้วก็ควรน้อมนำนะฮะไปประพฤติปฏิบัติและสุดท้ายก็คือ วิญญูชนควรปฏิบัติด้วยได้ด้วยเฉพาะตนนั้นนั่นคือหลักธรรมหกประการ นั้นจากภาพนี้เราเห็นว่าภาพนี้มันเกิดจากอุบัติเหตุนะครับรถชนกันส่วนใหญ่ก็เกี่ยวข้องกับการดื่มสุราดังนั้นเหมือนที่ครูบอกไว้ว่า ในหลักธรรมหกประการนะครับไม่ว่าเวลาจะผ่านไปอย่างไรหากคนชอบดื่มสุราก็ย่อมนำไปสู่ความเสื่อมนะก็เป็นสิ่งที่เป็นจริงนะก็เป็นทางเสื่อมจริงนะครับไม่ขึ้นอยู่กับกาลเวลานั่นเองนะครับ ดังนั้นหลักธรรมขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะโดยเฉพาะเรื่องของคำสอนเนี่ยนะครับก็พร้อมที่จะให้ทุกคนมาศึกษาเล่าเรียนและก็พร้อมจะปฏิบัตินะครับหากแม้ว่าเรามีความพร้อมที่จะปฏิบัตินะฮะเราก็จะพบความสุขนะฮะสุขที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือสุขที่ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดแล้วนะครับจะเข้าใจในหลักธรรมได้ก็ต้องลงมือปฏิบัติด้วยตัวเองเท่านั้นนะครับ เด็กๆครับจากภาพนี้นักเรียนคิดว่านะครับ ตรงกับ ธรรมะข้อใดนะครับ นักเรียนจะเห็นว่าภาพนี้เป็นภาพของชายชรานะครับ ความชราเนี่ยนะครับผู้ทรงเคยเคยเคยพูดว่าเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยนะฮะเป็นหนทางแห่งความ ความทุกข์นักเรียนครับทุกคนก็ต้องเกิดและทุกคนก็ต้องแก่ชราด้วยกันนักเรียนคิดว่าภาพนี้นะตรงกับหลักธรรมข้อใดครับสวากขาโตภควตาธัมโมหรือไม่ หรืออากาลิโกหรือโอปนยิโก อ่ะนักเรียนช่วยครูตอบลงสมุดนะครับ คำตอบก็คือ อากาลิโกนะครับเป็นธรรมที่ไม่เกี่ยวข้องกับเวลาเลยไม่ขึ้นอยู่กันเวลาเป็นเรื่องจริงที่เปลี่ยนแปลงอยู่จริงนะครับ ภาพต่อมาครับ ภาพต่อมาเนี่ยนะฮะเป็นภาพของ บุคคลนะฮะมีอากัปกิริยาต่างกันเลยนะครับ นักเรียนคิดว่าตรงกับหลักธรรมหรือธรรมะในในส่วนของพระธรรมข้อใดครับเอหิปัสสิโก โอปนยิโกสันทิฏฐิโกอ่ะข้อไหนครับ คำตอบคือ เอหิปัสสิโก นะครับตรงกับเอหิปัสสิโก ต่อมา จากภาพนะครับภาพนี้เป็นภาพของคนนะกำลังปฏิบัติธรรมนั่งสมาธินุ่งขาวห่มขาวเลยนะครับนักเรียนคิดว่าธรรมะเนี่ยตรงกับธรรมะข้อใดครับอากาลิโกสันทิฏฐิโก หรือปัจจตังเวทิตโพวินยูหิ คำตอบคือ ปัจจตังเวทิตโพวินยูหิก็คือวิญญูชนพึงรู้ได้โดยเฉพาะการปฏิบัตินะครับก็คือปฏิบัติโดยเฉพาะตนนั่นเอง นะครับ อ่ะอีกหนึ่งภาพครับ ภาพนี้เป็นภาพของ สุรานะฮะมีกากบาทเลย นักเรียนคิดว่าตรงกับบทใดครับสวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโก เอหิปัสสิโกหรือโอปนยิโก คำตอบก็คือ สวากขาโตนะเป็นธรรมที่พระองค์ตรัสไว้ดีแล้วนั่นเองก็คือเรื่องของความทุกข์ความเสื่อมทั้งหลายนะครับหากไม่ปฏิบัติตามศีลห้าหรือเบญจศีลก็จะทำไปสู่ความเสื่อมนั่นเองนะครับ สรุปความรู้ในชั่วโมงนี้ก็คือพระรัตนตรัยคือสิ่งที่เรานะฮะควรจะเคารพบูชาสูงสุดเลยซึ่งพระรัตนตรัยนี้แปลว่าแก้วสามประการด้วยการประกอบไปด้วยพระพุทธนะครับพระธรรมและก็พระสงฆ์ ในส่วนของธรรมะนะคำสอนของพระพุทธเจ้านะซึ่งเป็นหลักของความจริงหมายถึงอะไรฮะหมายถึงคำสอนที่ส่วนที่เกี่ยวข้องกับสภาวะของสิ่งแวดล้อมทั้งหลายหรือธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นอยู่จริงนะครับและความเป็นไปโดยธรรมชาตินะธรรมดาของมนุษย์นะครับหรือเป็นไปตามธรรมดาของกฎของธรรมชาตินั่นเองนะครับส่วนหลักอีกหลักก็คือหลักของความประพฤตินะฮะหลักของความประพฤติ หลักของความประพฤติก็คือคำสอนที่เกี่ยวข้องกับหลักความจริงนั่นแหละที่นำสัจธรรมนั้นไปประพฤติให้เกิดประโยชน์นะฮะนักเรียนดูนะต้องทำให้เกิดประโยชน์นะครับและเกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตเราก็จะไปสู่ในทางที่ประสบความสำเร็จและไม่ไม่สู่ความเสื่อมนะครับแล้วก็พูดง่ายๆคือไม่อยู่ในสภาวะที่ต้องมาทุกข์อีกแล้วนะครับและสุดท้ายคุณค่าของธรรมะสรุปได้เป็นบทสรรเสริญพุทธคุณนะครับ ได้แก่สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิก็คือ เป็นธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้วนะฮะเป็นสิ่งที่ผู้ปฏิบัติพึงได้เห็นได้ด้วยตัวเองนะครับควรเรียกคนให้มาดูหรือมาประพฤติปฏิบัติแล้วก็น้อมนำหลักธรรมนะฮะไปประพฤติปฏิบัติและสุดท้ายเราจะเข้าใจได้ก็ต่อเมื่อเราต้องปฏิบัติปฏิบัติด้วยตัวเราเองนะฮะวิญญูชนพึงรู้ได้เฉพาะตนที่ชื่อว่าปัจจตังเวทิตโพวิญญูหินั่นเองครับ และช่วงสุดท้ายแล้วนะครับนักเรียนครับคุณมีคำถามท้ายคลิปที่จะถามนักเรียนว่า ในการปฏิบัติตามหลักธรรมนะฮะทางพุทธศาสนาและก็การนำข้อคิดนะฮะจากพุทธศาสนสุภาษิตมาประพฤติปฏิบัติเนี่ยคุณถามว่าจะเกิดผลดีนะครับต่อหนึ่ง หนึ่งนะครับต่อตนเองสองต่อครอบครัวและก็สามต่อสังคมอย่างไรบ้างนักเรียนตอบให้ครูหน่อยครับลงสมุดนะครับ ส่งผลดีต่อตัวเองอย่างไรบ้างครูขอสองบรรทัดนะครับ ส่งผลดีต่อครอบครัวอย่างไรบ้างครูขอสองบรรทัดแล้วก็ส่งผลดีต่อสังคมอย่างไรบ้างครูขอสองบรรทัดนะครับให้นักเรียนเขียนพรรณนามานะครับ รวมทั้งหมดหกบรรทัดสามหัวข้อก็คือส่งผลดีต่อตนเองอย่างไรบ้างครอบครัวแล้วก็สังคมอย่างไรบ้างนะครับ และช่วงสุดท้ายของวันนี้นะครับก็คือครูมอบหมายให้นักเรียนนะฮะไป หาความรู้นะฮะแล้วก็อ่านหนังสือนำคุณมาเลยในเรื่องของหลักธรรมทางพุทธศาสนานะครับส่วนในชั่วโมงนี้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับ